ผมจะบอกให้ว่าเมื่อคืนน่ะผมจะวางแถบหน้าบ้านพี่จอยฮะแต่ผมเดินไปเหยียบแถบของใครก็ไม่รู้หน้าบ้านพี่จอยครับผม
อ๋อของดาเลนเองอะ
ฆาตกรแน่นอน
ผมเดินไปหาพี่ดาเลนจริงผมจะดูว่าพี่ดาเลนอ่ะปลอดภัยหรือเปล่า
อเล็กอ่ะโดนแถบจอยกับดาเลนสลับกันตลอด
อยู่ว่าพี่จอยหลอนผมไปบ้านไอ้แรมมาไปตะโกนมาจริง
แกจะให้โอกาสไอ้อเล็กมันได้สูงค่ายสักครั้งหนึ่งปะล่ะเพราะว่าเรายังมีโอกาส
โว้ย
แต่มันออกยาก
น้อยมาก
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้ว
ถ้าไม่กดอะไรก็ skip เลย
ขาดคนนึง
ใต้ TMP ค่ะไปวางแถบ ยาวจากบ้าน เฮ้ย มีคนมาติดแถบด้วยวะ
เฮ้ย แตกหนึ่งว่ะเฮ้ย
เว็บแรกเราปลอดภัยโอ้
เอาเชียร์อีกแล้วเหรอ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยทีมแตกก่อนแล้ว
นักวางระเบิดไปไวเกินเฮ้ยผมมีข้อมูลผมมีข้อมูลตะกี้ผมไปอยู่หลังบ้านเคเคมาครับเห็นสีน้ำตาล มาหน้าบ้านครับผม
โอ้โหยังหลอนเลยหลอนจัดผมแม่งยังนอนอยู่ในบ้านอยู่เลย
ไปมาเรามารับลูกบ้านหน่อยนะลูกบ้านใหม่คุณดาเลนครับไปทำอะไรมาบ้างเมื่อคืน
เดินไปบ้านอเล็กมาแล้วก็โดนหนีบค่ะ
โดนหนีบด้วย
มีกับดัก
ผมไปวางแถบบ้านพี่จอยจอยมาครับ
ถ้าเกิดว่าแรมตันมาวางแถบบ้านพี่อ่ะพี่ออกจากบ้านได้ปะ
ได้ครับผมได้ครับ
ลืมถามเลยว่าดาเลนจะไปหาอเล็กทำไม
คงไม่ได้ถามแล้วน่าจะตายรอบนี้แหละ
อ่ะป้องกันดาเลน
บ้านไหน
อเล็ก
ดาเลนน่าจะไม่ตาย มาใหม่เขาไม่คงไม่ใจร้ายขนาดนั้นป้องกันคุณบอดลาน
Construction complete.
เฮ้ย
ไม่มีใครตายเลยครับ อุ้ยนั่งเทียนแตก พี่จอย
ฟังครับ
บอกเลยว่าพี่จอยรอดตายเพราะผมนะผมพูดแค่นี้แหละ
ทำไมอ่ะ
มีคนไปบ้านพี่จอยเมื่อคืนแต่ว่าพี่จอยรอดเพราะว่าผมโปรเทคเอาไว้
ไม่คือตอนนี้จอยกำลังคิดอยู่ว่ามันเป็นไปได้ยากมากเลยที่เคเคมันจะปองจอย
มันจะยากตรงไหนวะพี่เราเคยชนะร่วมกันมาแล้ว
เกียรติของตี้งูพิษเราไม่ค่อยอยู่ฝั่งเดียวกันเท่าไหร่
มีดาเลนน่ะเอากับดักไปวันหน้าบ้านพี่จอยแล้วก็มีคนโดนหนีบด้วย
ใช่ผมบอกแล้วว่ามีคนไปบ้านพี่จอยจริงบอกแล้ว
ขอบคุณค่ะดาเลนพี่ไม่เชื่อไอเคแต่พี่เชื่อเรานะ
โอ้พี่ผมค่อยข้อมูลก่อนดาเลนอีก
ไอ้ใครมันจะปกป้องจอยจริงๆเหรอเชื่อป่ะทุกคนมีใครเชื่อไหม ฆาตกรแน่นอน
ครบถ้วน
ไม่มีหรอก
ถ้างั้นจะรู้แล้ว
ดาเลนเมื่อคืนเนี่ย
ว่าไงเหรอ
ดาเลนบอกเลยนะเมื่อคืนเนี่ยเรารอดเพราะพี่
โอ้โห
อีกแล้วเหรอ
ไอ้นี่ทัวร์บนคุณเนี่ย
มีคนไปบ้านดาเลนนะและดาเลนไม่ตายผมบอกแค่นี้แหละ ผมเยอะกว่านี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวกูตาย
ก็ไม่ต้องห่วงหรอกตายอยู่ละ
ไม่ต้องห่วงนะคนที่ไปบ้านดาเลนคนแรกคือจอยไปวางกับดักปกป้องดาเลนเพราะจอยคิดว่าน้องอ่ะออกมาวางแถบให้จอยฆาตกรมาฆ่าจอยไม่ได้เดี๋ยวต้องไปใส่ดาเลนแทนซึ่งมีคนเดินไปหาดาเลนจริง
ๆก็คนดีก็ต้องตาย
เขาพูดคนดีกันหมดแล้วอ่ะ เนี่ยเขาพูดคนดีกันหมดแล้วอ่ะ
ชิบหายละ วางกับดักบ้านตัวเองได้ไหมคะจะว่าเคแปลกๆ
Let's do this.
ใครไปบ้านอเล็กวะ ทุกคนมาติดแถบตัวทุกวันเลยอะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อย
อุ้ย
จอยมีคนไปบ้านพี่จอยอีกแล้วดาเลนเอาไปวางไว้
จริงเหรอ
มีคนชี้เป้าเป็นคนดีตายแล้ว
เฮ้ยชี้เป้าตายหาหมดเลย
ไม่ได้
ไงล่ะ
อ้าว
เอ้าอย่างนี้คนที่น่าสงสัยนี่คือมี TMP กับเบนซ์ PJK เลยนะ
ถูกต้องครับผม
ผมจะบอกให้ว่าเมื่อคืนอ่ะผมจะวาง trap หน้าบ้านพี่จอยฮะแต่ผมเดินไปเหยียบ trap ของใครก็ไม่รู้หน้าบ้านพี่จอยครับผม
อ๋อของดาเลนเองอะ
มันต้องเบนซ์ PJK แน่ๆแล้วหนึ่งกับอเล็กอเล็กก็ไม่พูดเลยเลยอ่ะอเล็ก
ไม่ได้คุยเลยก็บอกว่ารอบที่แล้วรู้เลยผมไปบ้านพี่เบนซ์มาแล้วเห็นพี่เบนซ์ออกจากบ้านก็คือรู้แค่นี้ครับ
งั้นก็โหวตไป
ออกจากบ้านแล้วก็เบนซ์ออกจากบ้านไง
ไม่ได้ออกฮัลโหล
มันถูกอยู่แล้วทีมแน่ๆและหนึ่งอะชัวร์
เฮ้ย
ดูก็รู้
โอเวอร์เกอร์
โชคดีนะเบนนะ
ไปปกป้องดาเลนกันรอบนี้น้องช่วยจอยมา2 รอบละ เอ๊ะหรือว่าดาเลนวะ ไม่จะว่าไม่ใช่ TMP เหรอ
Spike planted.
เนี่ยแล้วก็มีคนมาหาดาเลนอีกแล้วเนี่ย
โอ้
ทำไมเล็กไม่ฆ่าไม่ได้
ไม่อเล็กฆ่าไม่ได้อเล็กน่าจะหัวร้อนอยู่เพราะว่าอเล็กอ่ะโดนแถบจอยกับดาเลนสลับกันตลอด
ผมเดินไปหาพี่ดาเลนจริงผมจะดูว่าพี่ดาเลนอ่ะปลอดภัยหรือเปล่า
จริงๆได้เดินไปบ้านพี่จอยมาหรือเปล่าครับ
เดินไปมาจริง
มาทำอะไรที่ไว
ขอไปส่องดูหน่อยมันชัวร์ไหม
กูว่านะไอคนที่น่าสงสัยที่สุดตอนนี้คือไอ้ส้มๆอ่ะข้างๆกู
พี่ผมเดินไปหาพี่เดนเดี๋ยวรอบนี้ผมไปหาพี่เดนอีกรอบนึงอะไม่ต้องแถบเดี๋ยวผมเดินไปให้ดูใครก็ได้มาส่องก็ได้อะ
เอาพี่จีออกแล้วแถบ3คนอะสุ่มวางว่าอเล็กจะชนไม่ชน
มันจะไม่
ไม่เอาพี่จะอยู่ในเกมพี่จะดู
ไม่รู้ไงว่าใครวางแถบให้ใครไง
เอาโหวตจีติงก่อนต้องโหวตจีติงก่อน
ผมไม่ได้
ผมทำไมอ่ะโถสภาพ
เอาพี่จีเป็นฮัลโหล
เป็นเฉย
เขาไม่ได้เตรียม
ก็ trapper เขาจะเล่นกัน จะว่าอเล็กอะเป็นเว้ยแล้วอเล็กกำลังหัวเสียอยู่ว่าไอ้พวกแถบพวกเฮียนี่เยอะจังเลยวะจอต้องภาวนาให้ดาเลนหรือแลมตันอะมาวางแถบที่จอยเว้ยแล้วจอต้องไปวางอะใส่สองคนเนี้ยคนใดคนหนึ่งแลมตันมึงโดนแน่ตานี้เดี๋ยวไอ้อเล็กมันต้องบอกว่าเอาแลมตันก่อนละกัน เฮ้ยไม่มีแถบหน้าบ้านแรมด้วย
Oh shit, not good.
ผมไปบ้านในแรมมา เห็นป่ะใครไปดูบ้างผมบ้านในแรมมาจริง
ผมไปวางแถบหน้าบ้านพี่ดาเลนมา
มีคนติดแถบมึงเปล่า
ไม่มีครับผม
กูจะบอกให้นะอเล็กติดแถบกูไปวางไว้หน้าบ้านมึงแรม
ทุกคนพี่จอยหลอนผมไปบ้านในแรมมาไปตะโกนมาจริง
นี่
หลอน
หลอนอย่างนั้นน่ะเหรอ
พี่จอยออกมาเดี๋ยวดูเลยพี่จอยหลอกพี่จอยหลอนจริงพี่จอยหลอนจริง
แกจะให้โอกาสไอ้อเล็กมันได้สุ่มค่ายสักครั้งหนึ่งปะล่ะเพราะว่าเรายังมีโอกาส
เป็นโว้ย ไม่โดนเขาหลอนมึงรอเขา
กูโหวตมึงเลยละกันอเล็กสงสารว่ะ
พี่จอยแม่งหลอน
เอ๊ะเป็นจริงเหรอวะเอ๊ะเป็นจริง
ไอจะไหววะที่ผายพี่จีแม่งไม่เชื่อข้าเลยวะ
แหมแล้วโอ้แล้วมาโหวตผมออกอีก
ไม่ประเด็นคือพี่จอยผมไม่ได้โดน trapper ผมเดินไปบ้านแลมตันแต่เดินไปปัดกวาดเช็ดถูเฉย
คนที่โดน trap ก็คือดาเลนเหรอ
ใช่ดาเลนจะเอาไปวางบ้านแรมไงแต่ว่าโดน trap พี่จอย
อ๋อไอ้ปัดกวาดเช็ดถูมันสามารถเคลียร์ trap ได้เหรอ
แล้วเราทำอะไรได้อะ cleaner มีประโยชน์อะไรปะ
cleaner มันคือปิด
สามารถซ่อน role
มันจะซ่อน role ก็คือเราปัดไปก่อนแล้วก็มาฆ่าทีหลังอะไรเงี้ย
แมน
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ